ยอชงเชีย
ยอชงชง
ยอชง
อ๋อ
อ๋อ
มาก
ยอชงชงเชียร์สบายดีปีใหม่
ยอชงชงเชียร์
แปลว่าอย่าง
สบายดีปีใหม่
ปีใหม่
ยอชง
ยอชงชงเชียร์สบายดียอชง
ยอชง
ยอชง เขาจะขอย้อนมา ปอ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 
สาวคำม่วนเมืองลาวแก้วตาพาเลาะ อ้าวหนึ่งสองสาม โอเคโยโช
สบายดีทุกคนนี่ก็คือเฮากะหาบ่อนจอดรถแล้วเรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นบ่อนนี้นี่เองเนาะ นี่ตอนนี้ก็คือเฮาก็อยู่ที่บ่อนจอดรถเนาะอยู่ลานจอดรถเนาะเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปในงานกันทุกคนคือในงานนะบรรยากาศอยู่ในงานน่าจะคึกคืนแฮงนะทุกคนคุณนะคะคุณก็คือแบบป้าสาวผู้สาวก็คืองามแฮงทุกคนนะ เฮาก็ต้องคือแบบต้องเว้าภาษา แบบนี้อยู่แล้วก็คือโยชงแม่นบ่ หรือว่าเฮาต้องพายต้องสองแม่นบ่ <laughs> เอาพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ไป
<laughs> พร้อมเต้นแล้วแม่นบ่
ต้องออกเสียงให้ถือได้ยอชง
ยอชง
ยอชงชงเชียกสักอย่างนี่แหละสวัสดีปีใหม่ยอชงยอชงปะ
ไปไปไป ไปในเวลาแล้วทุกคนผู้สาวก็คืองามแฮงทุกคน ป๊าดก็คือแบบคนเต็มเลยอ่ะคนมางานนี้หลายทุกคนเนาะก็คือแบบมันเป็นงานใหญ่ของประจำปีทุกคนเนาะอยู่ที่หลักซาวนะทุกคนเนาะ ผู้สาวก็คืองามแฮงทุกคนมานะ ป๊าดงามงามงาม ไป เดี๋ยวเราจะเข้าเบิ่งบรรยากาศภายในงานกันทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือทางงานก็แบบมีการแบบเปิดตู้เปิดเพลงคึกคืนแฮงทุกคนแล้วก็ ผู้บ่าวผู้สาวก็แต่งตัวแบบ งามแฮงทุกคนเนาะผู้บ่าวหล่อผู้สาวก็งามประมาณนี้อะทุกคน ป๊าดติโถ ว้าว สบายดีสบายดีบ้างคนงามแฮงคนน่ะมา งามงามแต่งตัวงามแฮงยอ
ยอชง
ยอชงเนาะยอชง
งามงาม
งามงามหลายคนนะป้า แต่งตัวงามคนน่าฮักหลายคนงาม
ยอชงยอช สบายดีปีใหม่ว่าจังไหนย้อชงอย่าง
ยอชงเชียร์
น้อยย้อชงชง
ยอชงชงเชียร์อ๋อ
สวยมาก
ยอชงชงเชียร์สบายดีปีใหม่
ยอชงชงเชียร์
แปลว่าอย่าง
สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่
ย้อชง
ยอชงชงเชียร์เราต้องออกเสียงแบบชาชาแบบนี้ทุกคน
ตึ้มๆกันเลย
งามงามหลายงามหลาย
อยู่ในนี้แสดงว่า
อันนี้งานเริ่มตั้งแต่มื้อวันที่เท่าไหร่บอ เริ่มแต่ว่านี้โดย ขอบใจงามหลาย ว้าทุกคนก็คือว่าผู้สาวโคตรงามเลยคนแต่งตัวแบบอู้สุดยอดแบบหน้าฮักแพงอ่ะบาย
ยอชงชงเชียร์
สบายดีปีใหม่ยอชงชงเชียร์ต้องออกเสียงให้ถึงทุกคนประมาณนี้นะบ้านงานไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วทางคุณไปแล้ว ว้าวไปแล้ว แต่บ่แม่นอย่างทุกคนก็จะเป็นแบบเป็นเทคนะทุกคนเนาะ จะเป็นพับนะทุกคนทางในนะวอดคนนะ
เอาแบบเซเว่นเลยนะ
อ๋อทางในเป็นพับเนาะชอบหูอ่ะ อ๋อทางในจะเป็นพับทุกคนพุ่นนะคักไร ไป
อ้าวอย่าเพิ่งเข้า
อ๋อ
ยังหมดเวลายังหมด
ยังทันเวลาไปเดี๋ยวไปรอเอาทางคุณเนาะ อ๋อที่แล้วข้างนอกทางในจะเป็นงานอย่างเนาะที่แท้ข้างในก็จะเป็นพับเองคุณ โอ้ สาวงาม ไปทุกคนเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ภายในงานทุกคนเนาะก็คือแบบการแต่งตัวเนาะก็คือแบบงามหลายคนแล้วการทางในงานก็จะมีแบบขายเครื่องขายของพร้อมนะทุกคนเนาะคุณนะ อ๋อทางลุ่มจะเป็น อันนั้น สนาม โซน งัวกระทิงเนาะ อ๋อแต่ว่าเนี่ยว่าฮันมีการโซนงัวกระทิงนะทุกคนคุณนะ ก็มีงัวกระทิงพร้อม คุณนะ เนี่ยงัวกระทิง จะมีการโซนงัวกระทิงป่ะ คุณนะว้าดคักอินทุกคน อ๋อสวัสดีเดี๋ยวชม
โยชอ
เดี๋ยวชม
โอ้สวย โยชอ
อ๋อ โอ้งามงามงามทุกคน
มีแต่คนงาม
ว้าดทุกคนงาม บรรยากาศแบบ ม่วนดีทุกคนเราเห็นผู้สาวงามงามทุกคนเลย แบบการแต่งตัวของเจ้ากับแบบเขาเจ้าก็จะใส่ถุงน่องนะทุกคนเนาะถุงน่องสีดำทุกคน นี่นั่งนั่ง น้อยๆก็ยังแบบ แต่งตัวแล้วเนาะคนเนาะแต่งตัวงามๆ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นโยนมากอย่าง อ๋อ อันนี้ มากอันนี้โยนอย่างเนาะ อันนี้เป็นการ
การละเล่นอย่างนี้
ละลิ้นอันนี้การโยนอย่างอันนี้เนาะ
โยนอย่างนี้
โยนหมากบานปะโยนอันนี้อย่าง
เป็นการโยนอันลูกเบสบอลเนาะเอ้ยลูกเทนนิส
แม่ อ๋อลูกเทนนิส อ๋อ ก็จะเป็นการโยนไปนี้ทุกคน
แต่บ่รู้ว่าเขาโยน
อ๋อ
เพื่ออย่างเงี้ย
งามหลายงามหลายทุกคนผู้สาวงามหลายแต่งตัวงามงามน่าฮักหลายบุนะ อันนี้อันที่กับเจ้าโยนหมากบานนะมันแบบเป็นการเลื่อนลิ้นแบบไหนแบบ
อันนี้น่ะอันนี้น่ะ
อ๋อแมนแมนแมนอันนี้ก็เจ้าห้องไงอย่าง
จ้าปอป้อง
ปอปอง
ปอเปาะ
ปอปองคือก็คืออะอย่าง
เอาไปเฮ็ดหยังเอาไปเล่นเฮ็ดหยังนี่
เล่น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 เพื่อแบบไหนไม่เข้าใจอ่ะ เออ <laughs> ทุกคนจะไม่เข้าใจเดี๋ยว <laughs> ว่าเป็นยังว่าเป็นยังเออ
มาตอบใจอ่ะ สีป้อย
เออนี่เออเล่นลิ้นลิ้นให้เบิ่งอ๋อแบบนี้
อ๋อ
อ๋อ <laughs> บ่เป็นยังน่าฮักหลายงามงามน่าฮักทุกคน
อะไรทุกคน
ได้เนาะเขาจะ ขอโยนมาลูกอย่างมันนี่เหรอ ปอ
ปอเปาะ
ปอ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 เขาชิมาลิ้นนะลูกปอปอนำผู้สาวนะทุกคนเนาะ
ไปให้กันมาเนาะก็ยังไม่รู้ว่า
นี่ ก็เป็นประมาณนี้ทุกคน แหม
ดูน้องปรารถนา
งามงามงามโอเค
ดูน้องปรารถนาโยนทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีบ
อ๋อ
ตาบ่เห็น
แสบตา
เลือกตา เอาสองแล้วแต่ว่าม่วนนี้ทุกคน
น้องๆน่าฮักหลายทุกคน งามงามงามการแต่งตัวงามปุ่นนะ ปุ่นนะ
แดดมาก
สาวก็งามชายก็หล่อนี่
เขาต้องไปหาผู้ชายได้บัดนี้
<laughs> งามงาม <laughs> บรรยากาศดีทุกคนก็คือแบบในงานบุญกินเจียงเนาะอยู่ที่รักซาวเมืองคำเกิดทุกคนก็คือแบบคึกคืนหลายทุกคนบรรยากาศ อ๋อถ่ายรูปเราได้ได้เอ้ย <laughs> ใครก็อยากถ่ายนั่นสิเจ้าคือกัน <laughs> บอกกา ทุกคนก็คือน้องๆขอถ่ายรูปนำทุกคนเนาะ ถ้าพูดก็คือแบบโยนนำเมื่อมาบานน้ำผู้สาวแล้วก็จะห้องลูกบอนะแบบ
ปอเปาะ
บอมบอบอบอแม่นเนาะ
ปอเปาะ
บอบอ
ปอเปาะ
บอ
เบอร์เคยสิลอง
บอบอก็คือที่เราโยนเมื่อกี้นะคือลูกบอกนะของบอบอ ประมาณนี้นะคะ เรียมเดียวแล้วคนนี่
มาเดี๋ยวแกตาสิโยนปอเปาะค่ะทุกคน
โอเคโอเค มาลินลูกบอบอ
โอ้ยเอาอ๋อแบบนี้เนาะ
อ๋อโยนนี่ โอเค
เดี๋ยว
อ๋อ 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 เก่ง <laughs> ไปเล่นโรงพยาบาลแก้มโรงพยาบาลอะไรนะ <laughs> เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเรากะเลาะมาได้หลายพอสมควรเนาะเลาะเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้คนก็คือเราจะมากินข้าวนะคนเนาะอยู่ที่งานน่ะบุญกินเจียงนะทุกคนเนาะก็คือแบบ ขายเครื่องขายของโคตรคักเลยคนโคตรหลายเลยอ่ะ แล้วก็เรากินหลายหลาย
ตำนะมีตำนะเดี๋ยวครับไปเบิ้ลพุทธ
มีต่ำพร้อมบ่อ๋อ เอ้ นะ ก็คือแบบคนขายคนซื้อกันหลายคนเพราะว่างานนี้ก็เป็นงานประจำปีแล้วคนเป็นงานใหญ่อยู่แล้วเนาะปีหนึ่งก็จัดเทื่อหนึ่งแล้วคนค่ะก็เลยแบบ ก็มีแบบความคึกคืนแบบหลายเลยนะคนเนาะ ก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าปีหนึ่งจัดเทื่อหนึ่งประมาณนี้ทุกคนตอนนี้คือเรากำลังจะหาแนวกินเนาะเพราะว่ายังบ่ทันกินข้าวเลยทุกคนเนาะ กินข้าวสวยยังบ่ทันกินนะคนวันนี้เขาก็เลยจะมาหากินก่อนประมาณนี้ไป
หัวน้ำปลาปอ
โต๊ะผมมีนะ สองอีสองมื้อกับเบิร์ดตัวนี้
ชื่อกำลังได้
ว่าตีนไก่
ส่วนมากจะตีนไก่แล้ว
ไปเดี๋ยวไปเบิ้ล อันนี้คน ต่ำพร้อมเนาะ
อ๋อ มีตับ เดี๋ยวเราหาเลาะบงก่อนนะทุกคนเพราะว่า น่ากินหลายแห้งอ่ะเลือกบ่ถือเลยทุกคน อืม ประมาณนี้ทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ่อนจุดเนี่ย จุดไถ่หูแม่นบ่
อ๋อเป็นซุ้มให้ถ่ายรูป
อ๋อเป็นจุดถ่ายรูป <laughs> เป็นจุดถ่ายรูปทุกคน เนาะ ก็จะมีฉากเป็นฉากเป็นฉากเนาะเราจะถ่ายฉากใดก็ได้ประมาณนี้ทุกคนเนาะ เป็นจุดถ่ายรูปประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราจะออกจากจุดซุ้มถ่ายรูปนะทุกคนเนาะ นี่ อ๋อโซนนี้ก็จะเป็นโซนจุดถ่ายรูปคือกันเนาะเนี่ย โซนพูดคักมันเป็นเกี่ยวมีขวนมีเกี่ยวพร้อมอ่ะ
40,000 กีบต่อครั้ง
อืม คนมาถ่ายรูปหลายเลยทุกคน เบิ่งบรรยากาศนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในแบบ ซุ้มจุดถ่ายรูปประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ก็จะมีชุดให้เช่าพอมั้ยอันนี้เป็นชุดหยัง ชุดให้เช่าบ่
ใส่บ่
ฮ้อน <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งงัวกระทิงเนาะ คิดว่าน่าจะบ่ทันมีการแข่งขันเกิดขึ้นเนาะทุกคนเนาะ นี่งัวกระทิงทุกคนโตใหญ่ใหญ่พ่อเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ อ๋อทุกคนตัวงัวกระทิงโตใหญ่ใหญ่
ง่วงกระทิ่งเนาะ อันนี้จะเป็นกรงง่วง
แม่นจะเป็นลานซนเลยเนี่ย
ไอ้อย่างลั่น นี่อันนั้นบอก
อ่ะนี่
สดง่วงกระทิ่งบ้าใหญ่นี่ครับ
แม่นี่ อ๋อตัวใหญ่ใหญ่
อันนี้น่าจะตัวผู้ได้นี่
ตัวผู้ เขาน่าจะเอาตัวผู้มาซนมันบ่
ตัวใหญ่หนึ่ง
ตัวใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่แท้
ว้าย มันสิบ่ซนเฮาบ่
ไกลบ่ได้เลยอย่าไปไกลเลย <laughs> เขาคิดเอาเท่านี้แหละ
เอาเท่านี้ก็พอแล้ว
งูกระทิงใหญ่แหงเลยถ้าคุณเอายางมือ
ย่างแล้ว
ยางเพื่อนคุณปะ
ไป
เก็บบรรยากาศในทัวร์งานเลยนะฮะ
งัวใหญ่แฮง งัวกระทิง อ่ะไปเดี๋ยวเราจะออกจากลานสวนงัวกระทิงเนาะเฮาก็คือบ่เห็นมีการ สนอย่างเกิดแข่งขันกันเกิดขึ้นเนาะน่าจะเป็นตอนแบบแรงๆจักหน่อยน่าจะมีการแข่งขันทุกคนคือตัวงัวกระทิงเมื่อกี้คือใหญ่แฮงทุกคนเนาะ ใหญ่แฮง แบบ มันสูงทั้งใหญ่แล้วก็ สุดยอดทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะหาเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในงานบุญกินเจียงเรื่อยๆทุกคนเนาะแล้วก็จะหาเอียงกินประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าแหมคอเลยนะ คอแห้งประมาณนี้
ว่าอย่างตัวเฮ้ยนี่
ก็คือบรรยากาศภายในงานบุญกินเจียงก็คือคึกคืนแล้วก็ม่วนหลายทุกคนเนาะทั้งผู้สาวทั้งผู้บ่าวก็คือทั้งงามทั้งหล่อนะทุกคนเนาะบรรยากาศก็แบบคึกคืนเลยทุกคนมีแต่คนงามๆแต่งตัวเป็นแบบตาฮักตาแพงนะทุกคนเนาะ นะ
เดี๋ยวก่อน นี่ ตาเป็นสีฟ้าเลย อีหลีบ่
เอิ้นแบบไหน
กระแลมกันนะ
กระแลมกระแลมคือกัน
กะแลมคือกันเนาะ จอกละ6,000 กีบ
ก็คือตอนนี้ก็คือกระหายแนวกินแล้วเนาะก็คือจะ ซื้อกระแลมนะทุกคนเนาะก็มี สองรสเนาะรสเผือกกับรสกะทิ
มะพร้าว
มะพร้าวเนาะ มะพร้าวกะทิประมาณนี้คนเนาะกระจอก6,000เนาะทุกคนเนาะ เอาสามจอกจ้าเดี๋ยวเราจะมาซื้อซิมมึงเนาะ
6,000 กีบประมาณ
ทุกคนก็คือแซ่บหลายอ้าว รสมะพร้าวแซ่บ แซ่บแล้วจอกมันกะกรอบ พร้อมอ่ะแซ่บปะ
แซ่บ
ตำจอกตำจอกตำจอก ฟ้ากินมาทีละลาย
ไปทุกคน ไปเบิ่งผู้สาวแบนปุ้งเป้าทุกคนนะตอนนี้คือไอ้ผู้ใดดำกับส่วนไปแบนนะทุกคนนะไป เดี๋ยวเราเบิ่งกันมียิงปืนพร้อมอ่ะอยากยิงปะ เขาจะอยากยิง เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเบิ่งผู้สาวอันแบนปุ้งเป้าเนาะ
สามบอก คนละสามดอก คนละสามบอก
สามดอกค่ะเดี๋ยวสามดอก
สามดอกเอา อ๋ออันนี้ สามคนสามคน คนละหนึ่งเอา เออคนละ 5,000เนาะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะมาเบิ่งผู้สาวบอลแบนปุ้งเป้าเนาะว้าว
เย้
โอ้โหโหดมากว้าว ว้าว แม่นแม่นอะ ได้คนละป่องแล้วทุกคน อ่ะ โอ้ เสียดายโอ้ โอ้ ได้คนละปอง ทุกคนแถวนี้ก็จะเป็น บ่อน ป่าลูกโป่งหรือว่ายิงกระปุ้งเลยทุกคนเนาะทางนี้ก็จะเป็นลานเครื่องลิ้นเนาะจะเป็นบ่อนลิ้น เครื่องลิ้นประมาณนี้ทุกคนเนาะ บรรยากาศก็คึกคืนเลยนะทุกคนทางด้านหน้าก็จะเป็นสไลเดอร์นะทุกคนเนาะ เมื่อกี้นี่กาให้ผู้สาวแบ่น ลูกดอกไปเนาะก็ได้นำไปสี่ตุ๊กทุกคน ไป เดี๋ยวให้ทุกคนติดพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในงานแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เลาะกลับไปทางรถประมาณนี้ทุกคน คันบอโต้กับบูฮูซื้อกะ
ระดับเฮาต้องเล่นอันนี้
ป้าพาเดลี่อันนี้ปะป้าพา
สาวคำม่วนเมืองลาวแก้วตาพาเลาะ อ้าวหนึ่งสองสาม โอเคโยโช
น้องๆน่ารักหลายคน การแต่งตัวสวยงามมากเลย งาม บายบายไปก่อนไปก่ น น้องๆก็ขอถ่ายรูปนำว้าวดีใจ <laughs> ตื้นตันใจจริงๆอ่ะ <laughs> ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้เลาะวนไป เป็น360 องศาเลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเลาะขึ้นไปที่บ่อนจอดรถนะทุกคน เพราะว่าเรายินเสียงเพลงแบบตึมๆเลยนะอยู่แถวนั้นเนาะก็จะเป็นพับเป็นเทคมาเองทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศภายในพับในเทคเนาะเขาก็ไม่เคยเข้าอยู่เทื่อเราเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปซ่องอันแอบแอบซ่องๆเบิ่งประมาณนี้ทุกคนเนาะ นะป้า สาวงาม <laughs> สบายดี สบายดี มีแต่คนน่าจบตาดีทุกคน รอเราเอาการนะเนี่ย เอาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแอบแอบเบิ่งทางในเนาะทางในมันยินเสียงคึกคืนแน่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปส่องๆเบิ่งประมาณนี้ทุกคนเนาะ
เขาได้เนาะ
อ๋อเขาได้เนาะอ๋อ เข้าในวงแล้วเนาะ ฟ้าที่โทรคุณนะคน ก็คือแบบเข้ามาถ่ายบรรยากาศภายในเนาะ แน่น่ะ อ๋อ เข้าลงเข้ามาในวงแล้วทุกคนเนาะ แล้วก็ตามน้ำตามเนื้อประมาณนี้ทุกคน โอ้ ว้าว อึ้งมากเลย โหอึ้งมากเลยทุกคน คือทางในคือแหงม่วนแหงเนาะแต่คือแบบเสียงตึมๆเลยเนาะ บรรยากาศคือแบบสุดยอดนะ
กินเจียง
ตอนนี้คือเราก็ได้ออกมาจากพับทางในทุกคนเนาะออกมาก็คือแบบเบาเลยเนาะเบาหูเลยเนาะ ไปตอนนี้ก็คือจะได้ เดินทางกลับไปแล้วกลับเมืองแล้วไปบอลจอดรถประมาณนี้ทุกคนเนาะ เขาก็ได้ออกมาทางนอกเลยทุกคนเนาะ อ๋อลง อันนี้เป็นอย่างคาราโอเกะ
โอ้ยน่าจะเต็มเบิดแล้วเนี่ย
หมอ
เต็มเบิด
มีคาราโอเกะพอไหมทุกคน อ๋อ
ไปยืนกินกันยังไงโอ้ยมันฮ้อน
เป็นไงความรู้สึก
ฮะ
ไปเลาะบุญกินเจียงเป็นทางไหน
โอ้ยได้ยินแต่เสียงเพลงตึมๆเลย
ม่วนหลายทุกคนสาวผู้สาวงามผู้เบาหล่อทุกคน
เออ เออ
แม่นบรรยากาศข้างในก็คึกคืนเลยอะ
สาวมีแต่คนงามๆเลยอ่ะ
บรรยากาศก็แบบ
เออ
ม่วนทุกคนมันเปิดตู้ตึมๆเนาะ
มีช่วงหนึ่งเพิ่นเฮฟเพิ่นย้างตามผู้บ่าวเขาเห็นอยู่
อ้าวแม่
ย้างตามผู้บ่าว
ย่างมาทานเอื้อยอายเขาทุกคนเขาก็เลยย่างช้าๆหาประมาณนี้นะ
ย่างไปตามไม่แขกเราเฮ็ดไปกับผู้สาว
ว้าย
เห็นไอ้ผู้ใดดำเหี่ยไปตามผู้สาวประมาณนี้คน
มาเข้าไปหาตำกินข้างนอกดีกว่าปะ มายังกินข้างนอกดีกว่าเข้าเทสเท่าน่าจะได้กินแล้วล่ะไป
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปหากิน ข้าวอยู่ทางนอกกันเนาะประมาณนี้
กินเสร็จแล้วเฮากะ ล็อกต่อ
เลาะไปประมาณพุ่นน่ะ
ล็อกไปติ๊กเลย
เลาะไปเลยประมาณนี้
ไป
ไปหากินข้าวกัน
อันนี้เดี๋ยวมีบ่ร้านนางทางอาหารตามสั่ง มีเอาร้านไหน
ทางนี้ก็ได้
นี่เหรอ
ไป
จับอยู่ว่ามีอยู่มี
ร้านนี้ทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็มาฮอดอาหารร้านอาหารแล้วทุกคนเนาะ ก็เฮาจะมากินข้าวอยู่ที่ร้านนี้เนาะนี่ก็คืออยู่ตามป้ายที่เฮาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลยเนาะ ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งแม่นบ่
เอายัง ตามตั้งกันแล้ว
อ๋อ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งนี่มีเมนูอยู่มีเมนูอยู่ทุกคน เมนูก็มีนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเมนูเนาะมีหยังแหน่เนาะนี่ เอาข้าวบ่ เอาคุณเนาะ มีข้าวอยู่เราก็จะเอา ข้าวขาหมู
มีบ่
มีเนาะข้าวขาหมูเนาะ บ่มี
ข้าวผัดเอาไข่ดาวนำ
มีข้าวขาหมู นั้นเอา
มีแต่ข้าวหน้าเป็ด
ดิโต
แต่ว่าจะขาย
เป็นกะเพราทุกคน
ยังสิไปตามหาตำให้อยู่
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวอ้าวกินก่อนเด้อหิวโกดเอาเด้อเบิ่งเฮากินไปก่อนเด้
เออ
ตลอดทุกทริปเลย
อ <laughs> อันนี้สั่งข้าวผัดเนาะคน
ทุกทริปเลย
อ่ะ
ยำยำยำมาเลย
ข้าวแห้งทุกคน เขาจะกินอยู่ในงานก็จะ จังใดอยู่เนาะก็เลยมากินอยู่น้องเอาทุกคน
เสียงดังกินบ่แซ่บหรอก
แม่ อ่ะมาคนมากินน้ำกัน กินข้าวก่อน ขอไปก่อน ไข่ดาวเยิ้มๆ เอา บ่เยิ้มละ <laughs> น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปเป็นครึ่งๆ ฮ่า
มีแห้งปะ
มีแฮงมีแฮง แซ่บหลาย เราไม่ได้เอ็ดเอง สั่งแล้วปะ
สั่งแล้ว ข้าวผัดไข่ดาว
<laughs> ค่ะอย่างนี้ <laughs> ทุกคนมากินต่อทุกคนมาเด้อมากินข้าวสวยน้ำกันทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ12 โมงทุกคนเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปใส่ตอนนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปจ้าตอนนี้คือขออนุญาตกินข้าวก่อน
ยำเนี่ยยำเนี่ย ยำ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 
โหแดด
ยำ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  นะโอ้ยยำยำยำ
ไปว่าอย่าง
พอ
พี่เข้าก่อนทุกคน มีกระดาษอยู่เหรอ